บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมคลองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลลิน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอธิชัยต้นกัญญา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์